ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะจะเป็นผู้ติดตามหรือไม่ใช่ผู้ติดตามนะคะและคลิปนี้ไปเด้งหน้าฟีดของใครแปลว่านี่เป็นพลังงานของคุณนะคะในวันนี้เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ห้าใบนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตั้งใจดูคลิปนี้ให้จบใครดูจบดวงชะตาและพลังงานของไพ่ชุดนี้จะเป็นของคุณในทันทีพี่หมอก็ไม่รู้ว่าไพ่จะออกอะไรก็เปิดให้เห็นเห็นกันต่อหน้านี่เลยนะคะแปลว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะถึงได้ไปเด้งอยู่หน้าฟีดของคุณนะคะคลิปนี้ไม่ใช่ว่าจะไปให้ทุกคนเห็นนะคะการที่คุณเห็นนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะมาดูกันเลยค่ะพลังงานของไพ่พี่หมอจะเปิดให้ห้าใบนะดวงของคุณจะเป็นเช่นไรไพ่เล่าอะไรบ้างไพ่บอกว่าว้าวใบนี้เหนื่อยกับปัญหาหลายๆอย่างนะไพ่ใบนี้เหน็ดเหนื่อยช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยเกี่ยวเรื่องการงานเหนื่อยเกี่ยวเรื่องความรักอยู่ใช่ไหมสำหรับที่ผ่านมาเห็นบางคนก็เหนื่อยเรื่องเงินเรื่องหนี้เรื่องค่าใช้จ่ายบางคนก็งานอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายงานนึกๆอยู่ดูดิไพ่ขึ้นมาแล้วสี่ถ้วยห้าถ้วยเนี่ยเหนื่อยงานนะคะเหนื่อยเงินเหนื่อยความรักอยู่ในช่วงนี้รู้สึกท้อมากๆดูสิสองใบเนี้ยเป็นพลังงานที่เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยท้อถอยนะมาดูกันแต่ไพ่บอกว้าวราชาดาบแปลว่าคุณไม่ต้องกังวลใจหรอกดวงชะตาคุณมันอยู่ในช่วงจังหวะที่บางครั้งหรือช่วงนี้ก็เจออุปสรรคปัญหาแต่ไพ่ราชาดาบแปลว่าคุณจะผ่านทุกปัญหาไปได้นะไม่ต้องกังวลใจคุณจะเจอทางออกแล้วแก้ไขปัญหาใช้การตัดสินใจใช้ไหวพริบใช้ความอดทนของคุณและคุณจะผ่านทุกอย่างไปได้จะผ่านเรื่องราวที่มันไม่ค่อยดีตรงนี้ไปได้นะคะและจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณนะคะไม่ต้องกังวลใจนะมาดูใบที่สี่กันค่ะใบที่สี่ว้าวเห็นไหมราชาขึ้นมา เอ็มเพรส นะคะไม่ต้องกลัวนะกังวลไม่ต้องกังวลใจนะคะทุกอย่างมันจะผ่านไปได้มีพลังงานดีๆเห็นไหมพลังงานเหนื่อยสองใบแต่พลังงานดีก็สองใบนะคะบอกว่าปัญหาตรงเนี้ยมันรอเวลารอจังหวะที่จะผ่านไปคุณจะเจอโอกาสเจอผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือด้วยนะเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาแปลว่าคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือมีโอกาสดีๆมีจังหวะดีๆจะเข้ามาหาคุณและทุกปัญหาจะผ่านไปได้ช่วงนี้บอกเลยความรักคุณดีมากงานถ้ากำลังแก้ไขปัญหาอะไรอยู่จะผ่านไปได้ความรักถ้ามีปัญหาจะได้ปรับความเข้าใจกันไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะตอนนี้มาดูผลสรุปใบสุดท้ายกันไพ่อยากบอกอะไรนะคะใบที่ห้านะ ใบที่ห้าไพ่บอกแบบนี้ว้าวเห็นไหมกระโดดเลยเก้าถ้วยหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จนะถ้าไพ่ขึ้นใบนี้สรุปอย่างแน่นอนไม่ว่าตอนนี้คุณมาดูคลิปนี้แล้วคุณเจอปัญหาอยู่ปัญหาทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนมันจะผ่านไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วคุณจะได้พบเจอโอกาสที่มันดีที่มันว้าวต่อใจคุณจะขับเคลื่อนชีวิตเดินไปในทางที่ดีขึ้นและขยับขับเคลื่อนไปในทางที่มันดีกว่าเดิมมันว้าวกว่าเดิมเพราะที่ผ่านมาเหนื่อยมาเยอะหลังจากนี้ไปจะเป็นดวงเป็นโชคชะตาที่คุณจะต้องสุขสบายบ้างละนะคะใครชอบพลังงานนี้นะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ